แดดแท้มื้อนี้พี่น้อง เผ็ดขนาดได้พี่น้องพริกคลอแค่แลบัดนี้ พริกคลอแค่แลบัด เอาละ น้ำปลาแดกพี่น้องน้ำปลาแดก น้ำปลาแดกเฮา บ้า ขนขนาดเลยพี่น้อง ว่าสิเปิ้นมันเปิดบ่ออกบ้านเปิ้นมือเดียวบ่ได้บ้าน นี่พี่น้อง มื้อนี้ก็จะไปเฮ็ดเจียวพี่น้อง เจียวจ้ำนี่พี่น้อง หอม กระเทียม หอมกระเทียมหอมเลยนะพี่น้องปลูกเองนะพี่น้อง ปลูกลาหน่วยหัวน้อยพี่น้อง ปลูกลาหลายหัวน้อยน้อยพี่น้อง อันนี้ปลูกทันการหัวใหญ่แดงเข่งแน่นแน่นแน่นพี่น้อง ก็มีฟอพี่น้องหอมแดงหอม เอาโพแบบ ธรรมชาติ สูตรธรรมชาติพี่น้อง ปล่อยแบบสูตรธรรมชาติ เน้นแต่ขี้ควายพี่น้องขี้งัวขี้ควายพี่น้อง ปุ๋ยเซอร์ มันจังบ่ฟอถ้าใส่ยานะ หัวใหญ่ไวแต่ว่าฟอไวพี่น้อง วันนี้พี่น้อง หอยอุ่นตุนเต็นพี่น้องหอมแบงกระเทียมหอมแดงพี่น้อง หอยอยู่นั่นหอมเหมือนพี่น้องบ้านนะ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง หอมแล้วพี่น้องหอมละ หอมแล้วหอมแล้ว หอมอยู่แล้วครับหอมอยู่แล้ว ตำเจียวจำ สูตรเฮาก็บ่มีหยังพี่น้อง นี่แหละ สามอย่างนี่แหละ กับน้ำปลาแดกนี่แหละพี่น้อง สลัดซากเฮา ลองเก็บซากเนาะ อย่ามันดังแฮงเนาะ แต่ง ตำพี่น้องเบิ่งก่อน เห็นด้วยพี่น้องนั่นเลยเนาะ ช่วงนี้ก็บรรยากาศดีอยู่พี่น้อง สายๆ หอมกระเทียมกับหอมแดงของพี่น้อง พริกนี่คือสิเผ็ดอยู่ ว่าผงลงๆ พี่น้อง ผงลงๆ ไปเลย แรกแล้วพี่น้อง ผงชูรสเฮาก็ใส่เข้าไปแล้วพี่น้อง ก็เหลือแต่ปลาแดกพี่น้อง นี่น้ำปลาแดกเฮา แล้วก็บักพริก เพิ่มอีกหน่อยพี่น้อง พริกป่นพี่น้อง เพิ่มสีสันเข้าไปจักหน่อยก่อน ส่ำนี้ล่ะ แจ่วบ้านๆ เฮาล่ะพี่น้อง ตำน้ำปลาแดกพี่น้อง หน้าตาแจ่วเฮาก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตักใส่ถ้วยพี่น้องบัด เป็นอย่าออกสีปลาแดกจักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าแซ่บ บ้า คักพี่น้อง เดี๋ยวสิได้เลียมือพุ่น หน้าตาก็เป็นจั่งซี้เลยพี่น้อง แจ่วปลาแดก แจ่วปลาร้า แจ่วปลาแดกพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องบ้านเนี่ย แจ่วเฮาก็กลมๆ นะ